สวัสดีครับ ผมป๊อบมิตซูโปรสุดคุ้มนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมจะพาคุณลูกค้ามาดูกัน วันนี้ก็จะเป็นตัว Xpander Cross นะครับผมสำหรับคันนี้ก็จะเป็นสีขาวหลังคาดำนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้เราแต่งอะไรไปกันบ้างนะครับผม <coughs> เริ่มจากที่ด้านหน้าก่อนเลยครับ ด้านล่างตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตนะครับสำหรับตัวนี้เป็น ตัว Sport Rider M นะครับ วี หนึ่ง ครับผมตัวนี้ก็จะมีความสวยงามและความเรียบหรูไปในตัวเช่นเดียวกันนะครับผมที่ชายด้านล่างก็จะมีตัวของตัว Sport Rider M และเป็นแถบสีดำที่ด้านล่างนะครับผมส่วนที่ด้านข้างก็จะมีตัวเส้นตัดสีเทาตรงนี้นะครับและก็เช่นเคยครับเช่นเดิมครับผมตัวนี้จะมีตัวของไฟ Daylight ให้ด้วยเช่นกันนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราถัดมากันที่ด้านบนเลยนะครับผมตัวนี้เราก็จะมีเพิ่มความปลอดภัยให้เหมือนกันครับผมเป็นตัวกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาครับแล้วก็มีติดตั้งเข้าไปให้ด้วยเช่นกันครับผม และที่ด้านบนเลยนะครับตัวนี้เราก็จะมีติดตั้งตัวโลโก้ Xpander Cross นะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างกันครับผม สำหรับที่ด้านข้างนะครับคันนี้ ตัวชุดสเกิร์ตก็จะมีตัวด้านข้างด้วยเช่นกันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวตัดกับตัวสีดำนะครับ แล้วเดี๋ยวที่ด้านบนครับผมเรามีการติดตั้งให้ครับผมจะเป็นชุดกันสาดครับสีดำพร้อมด้วยโลโก้ Xpander นะครับ ถัดมาที่ประตูเลยครับผมเช่นเดิมคันนี้ผมก็ติดตั้งให้ครับเป็นเบ้ามือกันรอยแบบตัวเต็มนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะครับผม อ่าจะเป็นลายแบบเออ เขาเรียกดำเงาครับผมตัวนี้ก็ป้องกันการรอยขีดข่วนจากการเปิดปิดประตูจากการใช้งานนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับผมตัวนี้ชุดสเกิร์ต Sport Rider M เป็นยังไงอ่ามาดูกันตัวนี้จะเป็นท่อทรงเหลี่ยมนะครับผมเป็นสีโครเมียมนะครับผม ด้านท้ายก็จะเป็นสีขาวตัดกับตัวสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้านะครับผมเพิ่มความหล่อให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับผมยังไม่พอนะครับเรายังมีติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ท้ายสี่จุดให้ด้วยเช่นกันครับยิ่งทำให้การถอยของลูกค้าเป็นไปอย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูที่ภายในกันต่อเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ก็มีการติดตั้งจอ Android ขนาด สิบ นิ้วให้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็รองรับทั้งตัว Android Auto และ Apple CarPlay นะครับผม และที่ด้านด้านล่างตรงนี้เราก็มีตัว ยู เอส บี Fast Charge ให้กับคุณลูกค้าด้วยครับสะดวกในการชาร์จโทรศัพท์มากยิ่งขึ้นนะครับผม และสำหรับผู้โดยสารแถวที่สองนะครับผมเราก็จะมีติดตั้งจอเพื่อให้คุณลูกค้าด้านแถวสองได้ดูไปด้วยนะครับตัวนี้ก็จะติดตั้งเป็นจอเพดานขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ pop-up นะครับเปิดปุ๊บก็สไลด์ลงมาเลย ป้องกันที่เราเอ่อเราเปิดง้างเงี้ยแล้วมันอาจมีการหักได้นะครับตัวนี้สะดวกมากครับผม ผมเราก็ชมรอบคันกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการแต่งเต็มขนาดนี้เราก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษดีๆ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ยังไม่พอครับ เรายังมีขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะครับผมสำหรับแคมเปญดีๆ แบบนี้หากคุณลูกค้าสนใจทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมจองกับที่เรานะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้าน ส่งรถฟรีทั่วไทยนะครับผมหากนึกถึงมิตซูนะครับผมทักเข้ามาหาผมนะครับป๊อบมิตซูโปรสุดคุ้มนะครับผมเรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษาคำอธิบายแนะนำการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ